มาถึงไพ่ใบนี้กันบ้างค่ะ The Emperor นะ เรามาดูมุมมองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับไพ่ใบนี้กัน ปกติแล้วไพ่ Emperor เนี่ยเราจะมุ่งเน้นหรือแปลความในเรื่องของหน้าที่การงานซะส่วนใหญ่เนอะเพราะว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในเรื่องของหน้าที่การงานก็จะหมายถึงความประสบความสำเร็จ ความเป็นผู้นำความมั่นอกมั่นใจ ความมั่นคงต่างๆ แต่ถ้าเกิดเราบิดหรือเรามามองในมุมมองของความรักความสัมพันธ์บ้าง มันก็จะหมายถึงบุคคลที่ character แบบนี้ก็ได้นะคะ ความเป็นผู้นำเป็นเจ้าของกิจการ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมีความมั่นคงในเรื่องของเสถียรภาพหน้าที่การงานการเงิน ค่อนข้างจะดีแล้วก็ได้เหมือนกัน อาจจะหมายถึงลักษณะ character ของคนแบบนี้ก็ได้ รวมถึงใบนี้มันอาจจะหมายความรวมถึงชาวต่างชาติ เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ แบบนี้ก็ได้เช่นกัน อันนี้คือ character ของคนเนอะซึ่งเราสามารถเอามาประยุกต์กับความหมายในเชิงของความรักความสัมพันธ์ได้ รวมถึงไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ประจำของราศีเมษด้วย ซึ่งเปิ้ลเคยพูดในเรื่องของลักษณะความรักหรือลักษณะนิสัยของคนราศีเมษแล้วสามารถย้อนไปดูได้นะคะ ก็สามารถเอาความหมายของลักษณะคนราศีเมษมาตีความในมุมมองของความรักได้เช่นกัน แต่ถ้าเราพูดในเรื่องของสถานการณ์ความสัมพันธ์เนาะเราอาจจะหมายถึงว่าเรามีความสัมพันธ์กับชาวต่างชาติ คนที่อยู่ไกลกันเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นรักทางไกลเปิ้ลก็มองว่าได้ หรือเป็นคนที่เราพบรักในที่ทำงานอ่ะก็ได้เหมือนกัน เพราะมันเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานเนาะหรือชาวต่างชาติก็ตีความแบบนี้ได้ หรือถ้าเกิดเราพูดในมุมมองของในเรื่องของสถานภาพความสัมพันธ์ของเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าในความสัมพันธ์อะมีความค่อนข้างจะมั่นคงเนอะเพราะดูมีเสถียรภาพเราเนอะนั่งอยู่บนบัลลังก์ว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่อนข้างจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง มีความเป็นผู้นำมากกว่า เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นะเปิ้ลเชื่อว่ามันจะต้องมีคนหนึ่งที่เป็นเหมือนแบบช้างเท้าหน้าอะไรแบบเนี้ยถามว่าเป็นความรักที่เท่าเทียมกันไหมก็อาจจะไม่เชิงมันอาจจะมีคนหนึ่งที่ดูเป็นผู้นำมากกว่า เป็นคนปกป้อง เป็นคนที่แบบเป็น protector อะไรอย่างเงี้ยเนาะคอยปกป้องดูแลอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่า เป็นคนที่อาจจะมีความเด็ดขาด มีความแบบเอาแต่ใจนิดๆอ่ะอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะว่าไพ่ Emperor มีความ bossy นิดนึงเนอะมีความแบบเป็นหัวหน้า เราคิดถึง character ของคนเป็นหัวหน้าเนอะก็จะมีความถ้าอยากได้อะไรก็ต้องได้อะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์หรือในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เราเจอ มันก็อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ ที่มี character แบบนี้ก็ได้เช่นกัน นี่คือมุมมองในเรื่องของความรักค่ะ สนุกกันไหมเอ่ย